นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับกะเพราอะไรนะ
เอาหมูเส้น
กะเพรา วุ้นเส้นหมูสับสูตรวิ่งหา ใบกะเพรา นี่กินในเบื้องก่อนให้จ้ากินในเบื้องก่อนบ่
เปิดแล้ว
เบิ่งมาเบื้องจ้าเปิดก่อน คำยังไงท็อปหิวข้าวเหรอรู้อยู่
อยู่ครับจ่า
เอาดู หมดไม่ทานเนี่ย
หมดครับ
น่าจะเกลี้ยง
น่าจะเกลี้ยง
เพิ่งออกงานด้วยเลย
เดี๋ยวผมอัดแค่ประมาณ4 นาทีป่ะครับเดี๋ยวมือกล้องไม่ได้กิน คนนึงมาอยากเห็นมือกล้องนะ
เอ้ยเองกินผงชูรสเยอะปะเนี่ย
คำโตๆนะครับ
อย่าหาเซลล์อยู่เนี่ย เขารู้หมด
ยอด
เป็นไหนแซ่บป่ะ
อือหือ
เป็นยังไง
อร่อย
เล่นเต็มอยู่ นี่ไง
อร่อยลืมเลยครับ
ลืมอะไร
ลืมทางกลับบ้าน
จะอยู่กองร้อยเป็นเดือนเหรอ
กลับไปเติมพลังครับจ่า
นี่ครับความเหนียวของวุ้นเส้นเป็นไง
อร่อยลืมเลยครับ
ลืมอะไร
ลืมอะไร
ลืมเรือนจำครับ
ลืม นี่ครับนี่
อร่อยลืมเรือนจำ
อันนี้มีน้องชุดขาวมากินด้วยนะครับ เด็กบอกก็ เดี๋ยวมากิน ยังไงใช้ได้ไหมเหมือนข้าวเรือนจำไหม
ไม่เหมือนครับ
นี่ครับกินแซ่บๆเหมือนกันครับผม นี่ไปฝึกวินัยมากี่วันนะ3 วัน
ครับ 3 วัน
เริ่มใหม่นะ
3 คืนครับ
เริ่มใหม่นะเข้าใจไหม
ครับผม
นี่ครับน้องๆแต่ละคนก็ ความดื้อ ความนิสัยส่วนตัวจะไม่เหมือนกันครับแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นนิสัยแค่นั้นแล้วก็ปรับปรุงกันไป อย่างคุณท็อปเนี่ยแก้ไม่ได้นะครับเริ่มติดเทแล้วแรกๆไม่กล้าคุยแรกๆอ่ะ
ติดนักเลงแล้วเหรอ
หยอกเล่นนะหยอกเล่น
แรกเป็นคนไม่กล้าคุยครับนี่ครับสิ่งที่ได้มากกว่าข้าวเที่ยง มากกว่าเงินเฮฟเข่าเนี่ย น้องๆได้ร่าเริงเห็นปะ
ได้ครับจ่า
พ่อแม่ได้เห็น ได้อิ่มนะครับบางคนไม่ต้องมาเอียงก่อนเขากลัวเราไม่อิ่ม มีข้าวหลวงอยู่ครับผมมาเฮ็ดกินก่อน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะ
ครับ
แล้วก็ได้ชิมด้วยชิมฝีมือ
ฝึกฝีมือตัวเองครับ
ฝึกฝีมือเจ้าของไปด้วยครับ เป็นไงก๊อฟราคายังไงเด้อ
อร่อยครับ
ปูเป็นไง
อร่อยครับ
นี่ครับที่บ้านก็มีน้องภูก็มีอะไรนะข้าวมันไก่
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> พูดผิดจำผิดแล้วใครข้าวมันไก่ปะ
ผมครับจ่า
อ๋อ
ร้านข้าวมันไก่โอกโอกสาขาเกษตรงามวานซอย46
ที่ไหนที่ไหน เออ ใคร
ใช่เหรอ
พ่อครัวแม่ครัวชอบด่ากัน
เออ
พ่อแม่ผมเองครับ
เอาร้านมึงเหรอครับ
อืม
ใครชอบด่านะ
พ่อผมกับแม่ผมครับ
ชอบด่ากันอันนั้นคือเสน่ห์ของร้าน
ครับทำ ใช่ครับถ้าไม่ด่ากันไม่อร่อยครับ
อ๋อ อันนี้อะไรนะ
เตี๋ยวไก่ครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ฟาติมาอันนี้
ข้าวมันไก่โอ้ยโอก
ครับโบหมดร้านน่าดู กินข้าวนำกันครับมาเด้อเดี๋ยวว่าท่านยิงเขา หมดไหมหันเนี่ย ครับ ได้อยู่นะ ครั้งแรกครับที่เฮ็ด ใส่วุ้นเส้นหมูอยากลองเบิ่งว่ามันเป็นยังไง ใครที่ อยากลองดูก็ไปดัดแปลงด้วยตามรสชาติดีของมันนะครับ อ่ะ เรียบร้อยยัง แซ่บบ่ บิวเป็นไงบิว
แซ่บครับ
ฮะ
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลาย นี่ครับ โอเคครับผมขออยากกินข้าวก่อนอีกคำหนึ่งนะครับ คำส่งท้ายพลท็อปให้พลท็อปดีกว่าส่งท้าย เฮ้ยเดี๋ยวตักไปนะเอาจ่าตักให้เนี่ย คำเนี้ย เนี่ยถ้าไม่รักไม่ตักให้นะกะเพราน่ะ
ป้อนครับป้อน
นะนี่ป้อนนะป้อนป้อน ทำไม เออดีครับ
หอมขึ้นจมูกก้อนทางคอ
กากระโบ
โอเคครับเรียบร้อยครับโอเคครับ มึง